สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีที่วัดโลกยสุธานะคะ ทุกคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราชธานีไทย ไม่เคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย คนละเพลงเลยเอามารวมกันนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือวัดโลกยสุธานะคะ วัดโลกยสุธาค่ะทุกคน เมื่อกี้ไปเดินทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ ทุกคนคือกี้ขออนุญาตไม่พูดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าทางด้านหน้าน่ะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเขาก็ไปยืนรอถ่ายรูปไหว้พงไหว้พระอะไรกันน่ะนะคะ ทุกคน ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน สวัสดีวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ ทุกคนวันพุธที่ยี่สิบสามถูกไหมเอ๊ะวันนี้ยี่สิบสามวะเนี่ยอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ต้องขอประทานโทษที่พูดอาจจะเน้นๆหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าหลายคนคงรู้แล้วแหละเมื่อวานกี้เพิ่งไปถอนฟันมา แล้วกี้ก็เข้าใจว่ามันจะต้องพักสามวันนะคะ เพราะว่าการถอนฟันแต่ละครั้งของกี้เนี่ยนะคะ มันอยู่ที่ว่าเอ่อร่างกายเราเนี่ยมันจะฟื้นฟูได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้ว่าเมื่อวานเนี้ยตอนที่ไปถอนฟันเนี่ยนะคะ ทุกคนกี้ก็มีความรู้สึกว่าตายแล้ว เดี๋ยวจะต้องแบบระบมไปหลายวันแน่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากโยกกันหัวคอน่ะนะคะ คือฉีดยาชาไปสองรอบ รอบสามนี่คือต้องฉีดเข้าโพรงประสาทไปนะคะ คุณหมอบอกนะคะ แล้วตอนถอนเนี่ยเรารู้สึกเจ็บตลอดเวลานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า รากฟันมันอักเสบอยู่นะคะ ทีนี้พอรากฟันมันอักเสบเนี่ย มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันเจ็บเวลาที่คุณหมอเขาถอนฟันให้เรานะคะ เมื่อคืนกี้ก็เลยทานยาแล้วก็รีบนอนเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะต้องให้ร่างกายมันฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่น่าจะต้องใช้เวลาถึงสามวันหรอกนะคะ มันจะเกินไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วเคยผ่าฟันคุดนะคะ ผ่าฟันคุดเนี่ย ที่ใช้เวลาประมาณสามวันนะคะ ใช้เวลาประมาณสามวันนะคะแป๊บหนึ่งค่ะพอดีมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านเราไปนะคะ อ่ะโอเคค่ะต่อเมื่อกี้ที่พูดถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อพูดถึงว่าตอนที่ถอนฟันคุดเนี่ยใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็ได้อยู่นะ แต่ด้วยความที่เวลาเราเป็นแผลในปากเนี่ยนะคะ ทุกคนมันอดไม่ได้ใช่ไหมคะในการที่เราจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในปากเหรอวะอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ทุกคนสังเกตไหมว่ากี้จะพูดเน้นๆตลอดเวลาเลย คือมันมีความรู้สึกว่ามันมีแผลอยู่ในปากเราอะไรเงี้ยเพราะนั้นต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่าพูดแล้วมันเน้นๆเกินไปนะคะอ่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่กันไม่นานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เออจริงๆแล้ววันนี้จริงๆแล้วกี้ต้องพาทุกคนไปวัดชัยวัฒนารามใช่ไหมแต่ด้วยสภาพเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ มันคงยังไม่สามารถที่จะไปทำเรื่องที่เราจะไปทำได้นะคะ ดังนั้นก็เลยเลือกวัดที่มันอยู่ใกล้ที่สุด และกี้ใช้เวลาในการที่จะอยู่ตรงนี้ได้น้อยน้อย แล้วก็แบบเนื้อเนื้อแล้วก็เน้นๆด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากโลกยสุธาเนี่ยเรามากันบ่อยแล้วนะคะ จะถามว่ากี่รอบเหรอ ต้องไปย้อนดูคลิปเอานะคะว่ากี่รอบแล้วนะคะ แต่แต่ว่าพักหลังๆเนี่ยเรามัวไปอยู่ที่พระราชวังโบราณกันตลอด ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่ แต่ว่าทุกครั้งที่เข้ามาทีไรก็จะเจอนักท่องเที่ยวมาที่นี่กันตลอด อันนี้ยังซอฟต์ๆนะคะทุกคนสมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยนะคะทัวร์จีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนิยมมาถ่ายภาพที่นี่กันเนี่ยค่ะเขาจะไปยืนต่อแถวกันยาวๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เรียงแถวถ่ายกันนะคะ เพราะว่าพระพุทธรูปที่นี่นะคะ ทุกคนรูปร่างหรือว่าพุทธศาสนาเนี่ยที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่ามันจะคล้ายๆกับเจ้าแม่กวนอิม คล้ายยังไง คล้ายเพราะว่าพระเศียรของพระพุทธรูปเนี่ยนะคะเอ่อนอนอยู่บนดอกบัว ซึ่งจะไม่ค่อยพบเจอใน Ayutthaya เท่าไหร่นะคะ ทุกคนแต่ว่าด้วยความที่องค์พระเองก็เป็นสีขาวด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะเข้าตาหรือว่าเข้าใจคนที่เป็นนักท่องเที่ยวสายที่เขาเป็นชาวตะวันออกใช่ไหมญี่ปุ่นจีนเกาหลีนี่เขาเรียกว่าตะวันออกใช่ไหมเหมือนพวกเราอะเออใช่ไหมตะวันออกเฉียงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ถ้าเป็นชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะชอบสไตล์อย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามันดู มันดูขลังอ่ะกี้เคยถามคุณครูนะคะ คุณครูกี้ที่เขาอยู่อเมริกาเนี่ยนะคะ ถามว่าทำไมยูถึงชอบเมืองไทยทำไมยูถึงชอบสิ่งพวกนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะโดยเฉพาะช้าง ช้างนี่เขาชอบมากนะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวชอบช้างมากนะแต่ถ้าเกิดให้ไปเลี้ยงชงเลี้ยงช้างหรือไปใกล้ชิดอยู่กับช้างเนี่ยเขาจะชอบมากนะคะ คือเขาบอกว่ามันมันมีความสวยงามลึกลับนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยจะสังเกตเวลาเขามาถ่ายภาพแบบบางทีเขาจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่า เขาไม่ควรจะไปนั่งไปยืนใกล้กับพระพุทธรูปหรือสิ่งต่างๆนานาที่คนไทยเคารพนับถือ เพราะเขาก็เข้าใจว่ามันคือความสวยงามไงเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของความเชื่อหรืออะไรต่างๆพวกนั้นหรอกเพราะว่า เพราะคริสตศาสนาเขาไม่ได้นับถือทางคล้ายๆเหมือนเหมือนเหมือนพุทธเรานี่ถูกไหมคะเขาไม่ต้องมานั่งไหว้เหมือนเหมือนพุทธเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเจอว่าบางทีเวลาเขามาเที่ยวในประเทศเราเนี่ยปัญหาก็คือว่าบางทีเขาจะไปยืนใกล้ๆเศียรพระเอยหรือว่าเจดีย์ต่างๆที่บางทีเขาไม่ทราบว่ามันทำแล้วมันอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่กี้เคยได้ยินพี่ไกด์อะ ไกด์นะคะหรือว่าคนที่มากับนักท่องเที่ยวเนี่ยบางทีเขาจะคอยบอกนะคะคอยบอก อืม มันต้องพูดนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่พูดเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ ปากเรามันไม่ได้อ้าไงเข้าใจใช่ไหมคะคราวนี้ก็จะไอ้นี่กันไปใหญ่เลยคือถ้าพูดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะฟื้นเร็วกี้ว่าพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดกี้ก็น่าจะ สามารถที่จะ ลงพื้นที่ได้แล้วนะคะคือเรื่องของเรื่องคือ คุณหมอเนี่ยบอกว่าอย่าใช้อะไรนะอย่าไปใช้แรงเยอะมากนัก คือบางทีพอเราใช้แรงมากเนี่ยนะคะเลือดมันสูบฉีดใช่ไหมเลือดมันก็จะไม่หยุดไหลแต่ว่าเลือดมันหยุดไหลตั้งแต่เมื่อคืนละ กี้นั่งดูมันตลอดอะ <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยดูเด็พูดเราพูดแล้วดูเด็อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลานะคะทุกคน อันนี้เดินมาถึงทางด้านหลังนะคะทุกคนมันจะมีวิหารอยู่ เห็นไหม หลุดอีกแล้วนะคะสัญญาณ บอกแล้วค่ะว่า Ayutthaya เราเนี่ยนะคะทุกคนมันจะมีบางจุดที่เป็นจุดที่อับสัญญาณนะคะ อันนี้เป็น วิหารที่อยู่ข้างหลังนะคะในส่วนของวัดโลกยสุธา นะคะทุกคนแล้วก็เจดีย์องค์นี้ค่ะทุกคนเจดีย์ทรงปรางนะคะ คือจริงๆแล้วมันก็คงจะมีมาตั้งแต่สมัย Ayutthaya ตอนต้นแหละที่นี่มันเป็นวัดเก่านะคะแล้วก็มีการบูรณะ ตอนที่ Ayutthaya เสียกรุงไปเนี่ยนะคะทุกคนที่นี่เป็นป่าละเมาะเลยนะคะกี้มีภาพเก่าๆหลายคนสามารถหาภาพเก่าๆได้ในชมรมประวัติศาสตร์นะคะต่างๆนานาได้ทั้งหมด ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ฐานไอ้ซุ้มคูหาทางด้านในเนี่ยเขาทำซะดีนะคะทุกคนแต่กี้จะไม่ขึ้นไปหรอกนะคะอย่างที่บอกนะคะเราไม่จำเป็นต้อง ขึ้นไปในทุกที่ที่เขา สามารถให้เราขึ้นไปได้นะคะทุกคน ตรงนี้มีวิหารอยู่สามหลัง สร้างแตกต่างกันแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้าอีกรอบนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวกี้จะคำนวณดูก่อนว่าถ้านักท่องเที่ยวเยอะเนี่ย เราต้องเดินคือต้องเดินยังไงก็ได้ให้เร็วด้วยนะคะแล้วก็ไม่ไปกีดขวางการที่เขาจะเข้ามากราบไหว้สักการะพุทธรูปอะไรกันด้วยนะคะนี่คือหลักการของกี้นะคะทำอะไรก็ได้อย่าให้เดือดร้อนชาวบ้านไม่เอานะคะ <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันที่นักท่องเที่ยวเยอะซะด้วยนะคะ สัญญาณหลุดตลอดเวลา โลกยสุธาเนี่ยมันจะมีจุดอับสัญญาณอยู่ตรงข้างหลังวิหารที่หนึ่งเมื่อกี้ที่กี้เดินไปนะคะไม่รู้แต่กี้ไม่ได้พูดอะไรสำคัญไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่หยุดตรงเมื่อกี้ไปหน่อยนึงนะคะ บอกแล้วค่ะว่าถ้าถ่ายแบบใช้เน็ตเนี่ยนะคะทุกคนต่อให้เน็ตซุปเปอร์แรงขนาดไหนเนี่ยปัญหาคือ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะ อืมสัญญาณไม่ดีอ่ะ มันก็จะจอดทุกราย เอาอีกแล้ว สัญญาณหลุดอีกแล้ว อืมเมื่อกี้พูดถึงอะไรเนี่ย สัญญาณขาดขาดหายตลอดเลย อ่า ยาวสี่สิบสองเมตรนะคะทุกคนยาวสี่สิบสองเมตรแล้วก็อย่างที่บอกว่า เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกันใน Ayutthaya ใช่ไหมคะที่นี่ถือว่ายาวสุด ในเกาะเมืองนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าในจังหวัด Ayutthaya ยังไม่ถือว่ายาวสุดนะคะ ยาวสุดจะเป็นหลวงพ่อโตที่วัดสตือที่เราไปกันมาแล้วนะคะ เดินได้ค่ะทุกคน ไปเลยเห็นไหมคะเออทุกคนคะกี้ลืมบอกไปว่าเขาไม่ให้ปิดทองที่องค์นี้นะคะเขาให้ปิดองค์นี้ค่ะนี่เขาจะมีอยู่เห็นไหมคะเนี่ยเวลาเราจะปิดทองไหว้พระให้ปิดที่องค์เล็กนี้นะคะ ยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเลยเดินเลยไป วัดวรเชษฐารามกันเลยนะคะย้ำกันอีกทีค่ะทุกคน โลกยสุธาค่ะทุกคนขอให้คุณพระคุ้มครอง นะคะ ไปเลยลุย เราจะบุกไปที่วัด อะไรวะวรเชษฐารามต่อเลยนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ทุกคนคะเราอดเดินบนอุโบสถนะคะเพราะว่าถ้าเดินขึ้นไปเราต้องสวนกับ กลุ่มของ tourist แน่ๆเลยนะคะ เอา เอาไว้ตรงนู้นดีกว่า แล้วเราตรงนี้ก็เอาเอาแค่นี้แหละนะคะ พี่จะบอกอะไรอย่างหนึ่งว่า สามวัดนี้ไม่สมควรไลฟ์สดเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่า ตั้งแต่ไลฟ์มาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะทุกคนสัญญาณหลุดตลอดเวลาเลย อืม นี่พูดถึงถ้าเกิดว่าเป็นจุดที่กี้ยังไม่เคยมาเลยนะคะมาครั้งแรก หรือว่าต้องเดินทางไปไกลกว่าจะลงมาถ่ายเนี่ยเสียดายตายเลยนะคะทุกคน นะคะถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไปไกลเนี่ยนะคะอย่างวันนั้นไปวัดอินทาราเอ่อ วัดอินทารามที่กรุงเทพใช่ไหม กี้ไลฟ์ด้วยและกี้ก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะเพราะรู้อยู่ว่า ถ้าเกิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้มีในส่วนของคลิปวิดีโอนะคะก็เป็นไปดังคาดจริงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแถวๆนี้นะคะทุกคน เดินผ่านหลายๆจุดตรงวัดโลกยสุธาเนี่ย ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย นะคะ เราจะเข้าสู่เขตวัดวรเชษฐารามแล้วนะคะทุกคน กี้กำลังคำนวณดีดูอยู่ว่าเราจะเข้าไปเดินดีไหม ร้อนมาก บวกกับว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปกราบพระพระอยู่ตลอดเลยค่ะตรงนั้นนะเห็นไหมคะ มันก็ไม่เป็นที่น่าแปลกใจหรอก เพราะว่าวัดเนี้ยนะคะ เอ่อหลายๆคนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเป็นจุดที่บรรจุอัฐิของพระนเรศวร หรือแม้กระทั่งเป็นที่ประดิษฐานพระพระพระบรมศพ หลังจากที่มีการอัญเชิญพระบรมศพกลับมาจากเมืองห่างแล้ว พระองค์สวรรคตที่นั่นไงคะยังไปไม่ถึงที่หมายเลยนะคะ ก็เลยต้องนำพระบรมศพกลับมา แต่ทีนี้ว่าประเด็นคืออย่างนี้ว่า เอ่อ จะบอกว่าไงเดียข้อมูลตรงเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่กี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมีการสืบค้นกันพบเจออะไรเขาถึงได้เชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่ว่าบางกระแสก็บอกว่าจริงๆเอาพระบรมโกศไปตั้งพระเมรุกลางเมืองไว้ที่หน้าวัดมงคลบพิตรถูกไหมคะตามปกติที่พระมหากษัตริย์ใน Ayutthaya ต้องทำแบบนั้นนะคะ เสร็จแล้วพอถวายเพลิงพระศพเสร็จเนี่ยก็เอาพระบรมอัฐิเนี่ยใส่โกศเล็ก แล้วไปบรรจุไว้ที่ท้ายจรนำพระศรีสรรเพชญตรงเจดีย์ทางด้านฝั่งตะวันออกของพระบรมไตรโลกนาถซึ่งมันเป็นปกติธรรมดาของพระมหากษัตริย์ของ Ayutthaya ทุกๆพระองค์ต้องเป็นแบบนั้น นอกจากบางพระองค์อ่ะที่จะเอาไปบรรจุไว้ที่เจดีย์แต่ละที่แต่ละที่แต่ที่ก็ไม่เคยได้ยินนะว่ามีพระองค์ไหนไปอยู่ที่อื่นนะส่วนใหญ่อย่างพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยถึงท่านจะไปถวายเพลิงพระศพที่วัดชัยแต่สุดท้ายพระบรมอัฐิก็เอากลับมาไว้ที่วัดพระศรีเพราะว่าวัดพระศรีมันเป็นสุสานหลวงของกรุงศรีอยุธยาไงคะทุกคนถูกไหมที่ว่าการที่ได้นำพระบรมอัฐิกลับมาเนี่ยมันน่าจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเป็นราชประเพณีนะคะรวมไปถึงเป็นการถวายพระเกียรติยศด้วยนะคะเพราะว่าเป็นกษัตริย์อะจะเอากระดูกไปไว้ที่อื่นมันเออพระบรมอัฐิไปไว้ที่อื่นมันก็คงจะแปลกแต่ว่าในเรื่องของการตั้งเมรุเนี่ยถวายเพลิงพระบรมศพเนี่ยมันแล้วแต่นะคะว่าแต่ละแต่ละพระองค์อาจจะทำที่ไหนยังไงนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้เราพูดถึงเฉพาะระดับพระมหากษัตริย์นะคะเรายังไม่พูดถึงพระบรมวงศานุวงศ์นะเพราะว่าถ้าเป็นรูปแบบของพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยทำชาตินี้ก็ไม่จบอะค่ะเยอะไปหมดอะนะคะแล้วข้อมูลหลากหลายนะคะหลากหลายมากเลยนะคะทุกคนทุกคนคะคิดว่าเราเดินเข้าไปในวัดโลกยสุธาได้เอ้ยไม่ใช่วัดวรเชษฐารามได้เห็นไหมคะแต่พี่จะไม่พาเดินไปที่วัดวรโพนะคะอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยไม่ไปจริงๆเพราะว่าวรโพเนี่ยเราเคยทำแยกนะคะทำแยกทำซ้อนทำแซะทำแงะทำอยู่นั่นแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นวัดสำคัญสำคัญยังไง สำคัญที่มันเป็นวัดที่พระสังฆราชท่านประจำพรรษาอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้พระสังฆราชประจำพรรษาที่ไหน วัดมหาธาตุ ใช่ไหมคะวัดมหาธาตุแล้วก็ พอมาในช่วง Ayutthaya กลางๆเนี่ยมันก็เริ่มมีการแบบเปลี่ยน area ทุกคนเข้าใจไหมขยับอันนั้นไว้ตรงนี้ขยับตรงนี้ไว้ตรงนั้น แล้วก็แต่ละพระองค์ก็อาจจะมีความชอบหรือว่าจริตต่างกัน ดังนั้นเนี่ยในยุคช่วง Ayutthaya กลางๆเนี่ยสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรมเนี่ยวัดวัดเนี่ยไอ้ระฆังเดิมเนี่ยหรือว่าวรโพณปัจจุบันเนี่ยนะคะทุกคน มันเป็นวัดที่ใช้ เอ่อเป็นที่เป็นที่เป็นที่เอ่ออะไรนะจำพรรษาของพระสังฆราชและนะคะ จากข้อมูลนะคะ อันนี้สืบค้นไปได้นะคะ ตอนยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยนะคะ ท่านท่านทรงแบบ ใฝ่ในเรื่องของธรรมะมากนะคะ จะสังเกตว่าบนวัดวรโพเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อัญเชิญมาจากลังกาด้วยนะคะ จะมีในส่วนของ เอ่อวิหารหลังใหญ่มากนะคะ ที่ทำ ทำไว้สำหรับที่จะใช้ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะคะ รวมถึงเจดีย์องค์กลางองค์ใหญ่สวยๆอันนั้นนะคะทุกคน จริงๆ original เดิมๆเลยอ่ะก่อนที่จะไม่ก่อนที่มันยังไม่โดนทำลายเนี่ยนะคะ ทุกคนมันสวยงามมากนะคะ ทุกคนมันสวยมากมันเป็นลักษณะแบบ คือเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุทุกคนนึกภาพออกไหม มันจะเหมือนเจดีย์ที่วัดวรเชษฐ์ด้านนอกอ่ะ เข้าใจใช่ไหมคะคือทางขึ้นได้สี่แล้วข้างบนเนี่ยประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบน แล้วก็รอบๆเนี่ยก็จะมีเป็นคล้ายๆเหมือน คงไม่ถึงกับเป็นระเบียงคดหรอกค่ะไม่น่าจะใช่แต่อาจจะเป็นระเบียงอ่ะเป็นแบบ รอบๆอ่ะได้เพราะว่าตอนที่เดินเข้าไปไม่เห็นพระพระพุทธรูปเลยสักองค์นะคะคือถ้าเป็นระเบียงคดมันต้องเห็นร่องรอยให้เราเหลืออยู่บ้าง นะคะ นู่นนะคะวรโพ แล้วจริงๆกี้กำลังจะบอกว่าตอนนี้ถ้าเข้าไปถ่ายมันก็ไม่สวยด้วยอะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้มาตัดยงตัดหญ้าเลย ไปย้อนดูคลิปเก่าแล้วกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้ากี้ลงมาถ่ายอ่ะจะถ่ายตอนที่เขาลงมาปรับพื้นที่แล้ว นะคะ อย่างที่บอกนะคะเราไม่มีเหตุผลอะไรนะคะที่จะถ่ายภาพไม่สวยออกไปให้ผู้คนได้เห็นนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดท่องเที่ยวทุกทุกที่เลยนะคะก็อยากให้ ให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของแต่ละที่แต่ละที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดวรโพเนี่ย น่าจะไปเกิน กี้ว่าน่าจะเกินหกรอบแล้วอะลองไป search ดูใน channel แล้วกันนะคะ เพราะนั้นเราจะเข้ากันไปที่วัดวรเชษฐารามค่ะทุกคน ทุกคนคะพุทธพุทธรูปยัง ยังเป็นสีขาวอยู่เลยอะค่ะทุกคน โหลโหลยังอยู่ไหม กำลังจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่บนวิหารของที่วัดวรเชษฐารามเนี่ยนะคะทุกคนเขายังบูรณะไม่เสร็จนะคะแต่เดิมไม่ใช่สีนี้นะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงไหนนะบอกว่าอ๋อนึกถึง พระพุทธรูปพระหลวงพ่อโสธรที่วัดหลวงพ่อโสธรตอนนี้นะคะเขาบ่มรักอยู่กี้ไม่แน่ใจว่าเขาบ่มเสร็จหรือยังนะบ่มประมาณเดือนนึงอะค่ะทุกคน แล้วองค์ของหลวงพ่อโสธรเนี่ยมันจะเป็นสีดำหมดเลยใครที่มีโอกาสไป เอ่อวัดหลวงพ่อโสธรก็ลองเข้าไปนะคะ เก็บภาพมาเผื่อกี้ด้วยละกันเพราะกี้คงไม่ได้ไปหรอกนะคะ ไม่ทันจริงๆค่ะ ไม่รู้จะแบ่งภาคไปยังไงแล้วคะเนี่ยทุกคน อันนี้เป็น เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ มันจะมีคูน้ำล้อมรอบนะคะวรเชษฐารามเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นเขต อุทกเสมานะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ของวัด พอเข้ามาก็คือจะผ่านกำแพงเข้ามานะคะเจดีย์คู่นั้นแหละค่ะ ที่เขาบอกว่าใช้เป็นที่บรรจุเอ่ออัฐิของ พระนเรศแต่กี้บอกก่อนนะคะ ความเชื่อพวกนี้มันเป็นความเชื่อแต่ละคนที่เขาเชื่อกัน เชื่ออย่างไรก็ตามนั้นนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ กี้ว่าเรื่องราวของพระมหากษัตริย์ที่ท่านทรงเกรียงไกรขนาดนี้นะคะ ข้อมูลมันเยอะอะค่ะ มันก็แตก แตกสายไปมากอะนะคะ ใครจะเชื่อสิ่งใดขอให้มันเชื่ออยู่ใน เหตุผลที่ดีงามนะคะ แล้วก็จงรักภักดีต่อพระองค์ท่านหรืออะไรเงี้ย กี้ก็มองว่าก็จะเชื่อไงก็ตามนั้นแหละค่ะ ตามนั้น แต่สำหรับกี้กี้พระพักตร์จะยิ้มนะคะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยท่านก็คงจะร้อนเหมือนกันนะ กี้ยังร้อนเลยดูสิ ดูดูพระพักตร์เห็นปะ จะบึ้งบึ้งนิดนึงเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าในอุโบสถเนี่ยจะยิ้ม สงสัยจะเป็นจะจะไม่ได้เรื่องแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตลอดระยะเวลาของการเดินมาเนี่ยตั้งแต่ โลกยสุธาเนี่ยนะคะทุกคน อินเทอร์เน็ตหลุดตลอดเลย นะคะ ดังนั้นเดี๋ยว เบรกไว้แค่นี้แล้วกันค่ะทุกคน เดี๋ยว พี่จะถ่ายวิดีโอสั้นๆให้ชมแล้วกันนะคะงั้นแค่นี้นะคะทุกคน